ช่วงรู้เพื่อรวยสนับสนุนโดยกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์
กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาน้ำจืดโดยภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำการแปรรูปจากปลาดุกบิ๊กอุยตัวโตนี้เป็นปลาดุกเส้นปรุงรสแสนอร่อยกันจะหน้าตาเป็นอย่างไรเราก็ต้องติดตามชมกันในช่วงนี้เลยนะครับ ขั้นตอนการทำนั้นก็เริ่มกันตั้งแต่การนำปลาดุกมาล้างน้ำให้สะอาดเอาเมือกตัดหัวควักไส้ออกแล้วก็แล่เอาแต่ก้างทิ้งไปใช้เฉพาะเนื้อปลาครับเมื่อได้แล้วก็ให้หั่นเนื้อปลาออกเป็นชิ้นๆที่มีความกว้างประมาณครึ่งนิ้วเวลาหั่นให้หั่นเป็นแนวเฉียงนะครับเนื้อปลาดุกจะได้ไม่แตกออกจากกันเวลาที่เรานำไปตากแดดหรือนำไปอบครับ จากนั้นเราก็นำเครื่องปรุงมาผสมกันก็ได้แก่เนื้อปลาดุกที่แล่แล้วหนึ่งกิโลกรัมซอสปรุงรสเศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวงพริกไทยครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงและงาขาวเจ็ดช้อนโต๊ะครับ เมื่อทราบถึงสูตรที่อร่อยกันแล้วก็มาทำปลาดุกเส้นกันเลยให้นำเนื้อปลามาเทลงในกระมังใส่เครื่องปรุงรสปลาดุกเส้นที่เราผสมไว้แล้วลงไป คลุกเคล้าให้เนื้อปลาได้ผสมกับน้ำปรุงรสโดยท่วนทั่ว จากนั้นก็ให้หมักเนื้อปลาทิ้งไว้โดยใช้แผ่นพลาสติกคลุมปิดด้านบนกระมังแล้วนำไปเข้าตู้เย็นค้างไว้หนึ่งคืนหรือถ้าต้องการให้เร็วขึ้นก็สามารถหมักไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ได้ครับ เมื่อครบระยะเวลาหมักก็ให้นำเนื้อปลาดุกเส้นของเราออกมา วางเรียงบนตะแกรงเพื่อนำไปเข้าเตาอบที่ระดับความร้อน ห้าสิบ องศาเซลเซียสนานประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงหรือถ้าไม่มีเตาอบท่านผู้ชมก็อาศัยแดดร้อนๆนี่แหละครับประมาณสองแดดก็เพียงพอที่จะทำให้เนื้อปลาดุกเส้นของเราแห้งได้แล้วล่ะครับ หลังจากอบเนื้อปลาตามกำหนดเวลาแล้วก็จะได้ปลาดุกเส้นประเภทเนื้อกึ่งแห้งที่สามารถเก็บรักษาไว้รอเวลารับประทานได้นานถึง ยี่สิบ วันเลยทีเดียวนะครับ เวลาจะรับประทานก็เพียงแต่นำเนื้อปลาดุกเส้นลงไปทอดในน้ำมันที่ตั้งไฟร้อนปานกลางกลับไปมาจนสุกก็สามารถนำมารับประทานเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยได้อร่อยดีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมการทำปลาดุกเส้นปรุงรสนี้ดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับนอกจากจะสามารถทำรับประทานเองแล้วยังสามารถทำไปจำหน่ายตามท้องตลาดได้แถมราคางามอีกด้วย ก็เพราะปลาดุกเส้นของเราเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงย่อยง่ายใครเห็นใครก็สนใจซื้อหากันไป ทำรายได้ได้ดีทีเดียวนะครับ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ขอมอบของที่ระลึกให้กับผู้ร่วมรายการประจำสัปดาห์คือ เครื่องปรุงรสของผลิตภัณฑ์รวมตราแม่ครัวฉลากทองหนึ่งชุดใหญ่ ขอขอบคุณ กรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์
คำถามประจำวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมถามว่า วิธีการเพิ่มมูลค่าให้กับมันสำปะหลังอีกวิธีหนึ่งคืออะไร คำตอบที่ถูกต้องคือการปอกเปลือก ผู้ตอบคำถามถูกจะได้รับของที่ระลึกจากบริษัทแชมเปี้ยนฟาร์มาจำกัด เวชภัณฑ์ดีมีมาตรฐาน สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า หญ้าอะไรที่นิยมใช้เลี้ยงวัวชนมากที่สุด ก หญ้าหวาน ข หญ้าหวายข้อ ส่งคำตอบมาได้ที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปทฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม
สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการเอกสารต่างๆที่ได้เคยออกอากาศไปแล้วในรายการนะครับท่านสามารถเขียนจดหมายพร้อมสอดสแตมป์จำนวนห้าบาทส่งมาได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทยตู้ไปรษณีย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปทฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สามทางรายการก็จะจัดส่งเอกสารไปให้ท่านนะครับ น่าเสียดายนะครับเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยในวันนี้ก็หมดลงแล้วครับพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในเย็นวันอังคารหน้าเวลาดี สี่โมงครึ่งทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี วันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าติดตามชม ช่วงสาระเกษตรศาสตร์เรื่องการเลี้ยงนกกระจอกเทศ ช่วงเปิดแฟ้มงานวิจัยเรื่องข้าวสาลีอินทรีย์หนึ่ง และช่วงรู้เพื่อรวยเสนอวิธีการทำข้าวเกรียบปลา
เขียวขจีสดใส ชื่นหัวใจพบเกษตรทุกครา ชื่นหัวใจพบเกษตรทุกครา
เกษตรเป็นแหล่งรวมชีวีนนทรีเปรียบไม้แทนตน กิ่งคือแขนงวิชา ศึกษามานะอดทน ใบคือพวกเรานี้ เขียวขจีเลือดเกษตรทุกคน เขียวขจีเลือดเกษตรทุกคน